สวัสดีครับจานโจ
ขี้
เห็นหน้าผมแล้วปวดขี้นะ โอ้น่าเกลียดอาจารย์
ปวดขี้
ครับกับสวัสดีครับผม
ไม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เป็นน้ำเสียงครับ
ไม่ถ้า อีไม่
พี่ชูพี่ชู
เขาทำงานกันอาจารย์ชูล้างรถครับ
พี่ชูพี่ชู
อู้
พี่ชูขี่เวฟไปจับปลาไหม
ขี่เว็บ
นี่อยู่ข้างล่าง
ขี่เว็บ
เบียบใครจ้ะ
เฮ้ยเวฟเวฟเวฟคันโอ้เฮ้ย
<laughs> ผิดแล้วไอ้แหลม
อ๋อเขาเปลี่ยนรถเลย
เอาเว็บ เอาเว็บบ้าง
นี่นี่คันนี้คันนี้ เนี่ยคันนี้แรงยุขี่ไปจับปลา ไปพี่ลงกดสระเลย
สตาร์ปติดแล้ว
อืม
สตาร์ปติดแล้ว
ตามไปติดกระทากาวตัว
อย่าเหยียบนะ โดนน้ำก็วะไว้
ติดไง
วันนี้ก็ล้างรถครับ จานชู
เฮ้ย เดี๋ยว
ของฟรีเนาะ
หักเลยนะ
หืม หากว่าผมใส่กาวโต
ฟรี ฟรีไม่มีในโลก
ว่าแต่ลูกน้องเปิดเปิดกระจกลงสุดดูเจ้าของหน้านี่
คุย
ล้างเจ้าส้มลายครับอาจารย์ชูคิดถึงเมียแล้วอยากกลับบ้านแล้ว อือ เอาเอาไปวะเอา อาจารย์ต้อมครับ
เจ้าของเขาครับ กลัวโดนมันเมื่อคืน
อืมเจ้าของเขาครับ
ไป
ล้างครับล้างรถจอด วันนี้เอ่อ หัวหน้าโจโรรับแผนกครับ
มานะโจ
ขุด
มานะโจ
เขาขุดอะไรนะขุดไปเสริมคันเหรอ อ้าวอามอามเอาอีกแล้ว วันนี้จานเหล่ากำลังเอ่อรถคู่ใจครับ หรือว่ารถไถนั่นเอง หยุดปีใหม่ครับผมล้างจอดครับ ดินนี้ค่อนข้างจะล้างยากอาจารย์ชูว่า เหนียวไหมอาจารย์
นะ
เหนียวไหม
โอ้โคตรเหนียวอ่ะ ล้างยากมาก
<laughs> บุกขี้โคลนอย่างเดียวเนาะ
รับสตาร์ทให้ทุกคน
จางจริงไง เอฟ ซี ถูกใจมากเลยอาจารย์ชูเต้นเมื่อคืนนี้ผมเอาคลิปไปลงอ่ะ
บอก
เออ
ใคร ใครใครมาจาก
ยัง
ท่าเต้นนะ
ยังไม่ได้เต้นเลย
เฮ้ยไปดูในคลิปเหรอ
แค่ขยับ
เอ้าราชันเทแล้ว
แค่ขยับร่างกาย
ใครเห็นเอาใครเห็น ใครเห็น
เฮ้ยหันไปนู่นวะ โทรศัพท์มันกันน้ำนะยุแต่อย่าให้สีดมาอย่างเงี้ยเฮ้ย โอ้น้ำไหม เร่งเครื่องแล้ว
อะไรกันเนี่ย
คือบ่นี่ อ้าว มาแล้วเริ่มมาแล้ว ได้ชูกลับบ้านวันนี้บ่
เอาไม่แรงเลยเหรอ
ไม่น้ำยังไม่เต็มท่อไง
เวลาเราพี่
อะไร อะไร สีดน้ำใส่ลูกน้องเจ้าดิ ล้างรถแล้วล้างจอดล้างปีใหม่มาลงนี่ไหมนี่
แล้วมันไม่ไหลเหรอ
พี่ดาวน้ำไม่ไหล ล้างค่อนข้างจะล้างยากครับดินเหนียวครับ
เอาไม่ต้อง มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เรา ยังไม่มา
จ้างรถดับเพลิงไหม
แรง
ฮะ อุ้ยเหยียบโทรศัพท์ใครวะ
ไปไหลวะตา
ฮะ
ได้ยังตา
โอ้ตัวนั้นน่ะ รองน้ำอยู่
ไหลยังตา น้ำไม่ไหลครับ น้ำมันไม่เยอะไง แม่ครัว ย่างหมู แล้วก็หมูย่างครับ
ทำไมรถหลายคันเนี่ย กี่คัน
อร่อย อะไรเจ๊ เป็นไรเจ๊
มันออกมาใช้งานเนาะ
บ่ได้เป็นหยัง
เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังสิเมื่อบ้าน
ไกลๆว่ะ
เป็นหยัง
สิล้างของเมื่อบ้านแล้ว
ตรงนั้นตรงนี้ว่าไม่ค่อยได้ขับหรอกครับ
จอด
ล้างเมื่อบ้านแล้ว
จอดตู้เซนคลาจอดตู้เซนคลาอันนี้ก็จอดตู้เซนเพื่อ คือไปเรือ
โอ้ดับเครื่องแล้ว เป็นยังไงหัวหน้า เป็นจังได หัวหน้า เยอะเอี่ยมแล้วฝั่งหนึ่งเหลืออีกฝั่งหนึ่งครับ
เอาถังให้หน่อย
อ่า เครื่องสูบน้ำไม่เป็นใจครับ เขาไม่อยากให้อาจารย์ชูรีบกลับบ้าน <laughs>
มันมาแล้วนะ
ฮะ
ไม่เมื่อกี้
ไม่ถ้าดับอะมันน้ำมันหมดสายดิ มันดีดกลับหมดเลย หัวกะโหลกมัน
เอาอะไร
โอ้กินโคตรเว้ย ครูน้ำ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ